โคตรเท่อะ มาดูคอนโซลหน่อย เชี่ย
นี่แหละคันนี้
ตั้งแต่ตีมาแก๊ง
ซื้ออยู่คนเดียวเลยลุง
ทั้งหมดเลยเหรอที่เคยสู้ด้วยนะ
ถ้าผมมีตังค์ผมก็ซื้ออยู่คนเดียวเหมือนกัน
วัวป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 ัวสี่แสน
เออ ไปเลย
เอาแล้วไอ้เซิร์ฟไปห้ามพี่น่ะสี่แสนอีกแล้วบุ๊บสี่แสน
ไม่รู้อ่ะ ไปวะ ทำไม ลุง
โอ้ละ
เอาอีกเอาอีกเอาอีกอะไรเนี่ยลุงทำอะไรเนี่ยฮะ
วูบสี่แสนกูขอลุงทอมคืนก่อนไอ้สัตว์
แทงบอล ไอ้แย่อ่ะ
เออรอบกูไปสี่แสนเมื่อวาน
ไอ้แย่
เล่นหนักซะด้วย
ไม่เอาเอ็กทำไมเดือนนี้ไม่มีกาชาเนี่ยกา
หนึ่ง ลุงทอม
จริงๆลุงเวลาเราเสียนะสมมติ
ชาของ
ลุงทอม
เราแทงไปสี่แสนเราเสียถ้าเกิดเราจะเอาคืนเราต้องเล่นแปดแสนนะลุงนะ
ของนี่แบบเอเซสซอรี่อ่ะ
ไม่ลุงทอมถ้าถ้าสมมติว่าลุงลุงลุงอัวไม่ได้อะ
กางเกงเลขอะไรอ่ะ
ซื้อเตรียมท้องไว้เลย
กางเกงเลขอะไรอ่ะไอเอ็ก ไอเอ็กกางเกงเลขอะไรอ่ะ
เฮ้ยพี่ใหญ่หัวมันก็สีเขียวนี่ว่ามันออกสีเขียวฟ้าฟ้าปะ
เออ
เออมันก็เท่ดีนะ
ต้องเปลี่ยนโทโซ่หนึ่ง
แปลงเพศแล้วไปตรงไหนอ่ะ
เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็น
ว่า
กางเกงหนึ่งอ่ะเพชรหนึ่งอ่ะเพชรหนึ่ง
อ่าแล้วไงต่อ สีไม่ต้องใช่ไหม
ไม่มันต้องเปลี่ยนมันต้องเปลี่ยนเป็นผู้ชายก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นเพชรหนึ่ง แล้วค่อยไปสลับเป็นผู้หญิงแล้วค่อยสลับมาเป็นผู้ชายแล้วก็เลื่อนลงมาดู อันดับแรกเปลี่ยนผู้ชายก่อน
อ่าแล้วเปลี่ยนเป็น
อ่ะนี่ไง
อ่ะเนี่ย
เป็นหนึ่ง
ได้ได้แล้ว
มาละ
ใช่ปะ
เนี่ยเยลู
เปลี่ยนเป็นเป็นหนึ่งใช่ปะ
ได้แล้ว
เปลี่ยนเป็นเพชรหนึ่งก่อนแล้วก็
แล้วไงต่อ อ่าเป็นหนึ่ง
เปลี่ยนเป็นผู้หญิงแล้วค่อยสลับมาเป็นผู้ชายอีกรอบหนึ่ง
อ่ะแล้วมันเกงไม่เห็นเหมือนอ๋อเนี่ยอ๋อเออว่ะเยสเค
เย้เจ
อ่ะมันก็คือแลแรงเกงเหรอแล้วคนอื่นก็ใส่ไม่ได้ดิเด็ก
แต่เกงพวกลายนี้มาจากไหนวะกูเห็นโฮยังไม่ได้ทำเลยนะ
มันมันยังบั๊กอยู่
ประตูน้ำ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 ลุงประตูน้ำประตูน้ำประตูน้ำ
โหอุ้มมาเปล่า
อันนี้ประตูดาว
โอ้ย
ประตูน้ำ
เออประตูดาว
อุ้มไหนเนี่ยมาอุ้มเหม็นจังอ่ะ
ฮะ ใช่กินกางเกง
แก๊งไหนมีแก๊งไหนจะมาประมูลบ้างไหน ฮะ
มีแก๊งใหม่เขายังไม่มีตังค์หรอก เขาอาจจะมาดูแหละ
โอ้ยนครมามาได้นะบอหน้าเดือดจัดเลยอะ
นอนวัดอีกหรือเปล่า อันนี้ไอ้แก๊งนี้ไอ้แก๊งนี้ไอ้แก๊งนี้น่ากลัวลุงไอ้แก๊งเนี่ยเนี่ยไอ้หัวเหลืองอ่ะที่ประมูลไอ้โจเซฟแสนหนึ่งอ่ะ
เนี่ยเหรอเอ้ยนี่แก๊งอะไรอะหัวเหลืองอะ
เออ
อ๋อจะเอาว่าหลังนี้คนเดียวเลยเหรอ
ก็ผมไม่มีตังค์
และไอ้เฮียโจมาทำอะไรบ้างอะวันๆอะ
โอ้ยผมไม่ได้เอาให้ตำรวจไปไม่ใช่เหรอเม้งเอาไปไม่ใช่เหรอ
เอ้ยตำตำรวจทำอะไรบ้างอะ
วันนี้ผมพาไปมาคุณพ่อจีเหล็กก็ไม่ครบ
ใช่เหรอ
อ้าวเราไม่ได้อยู่แก๊งไอ้นี่เหรอแก๊งไอ้นั่นน่ะที่ไปคุยอ่ะ
จีก็ไม่ครบแล้วก็
ไม่ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่
อ๋อไปอยู่ด้วยกัน
ผมคนเดียวสันโดษครับ
คุณก็พูดเถอะ sub ผมหมดดีกว่าใช่ตอนนี้ sub เหลือร้อยยี่สิบคนเองอะ sub เจ้าเซิร์กอะ แต่ไม่เป็นไร
พี่
อืม
กางเกงตัวนี้ที่พี่ให้ผมส่งให้อ่ะนี่แหละ
วาเลนไทน์อะเข้าใจได้อยู่อะเนาะ
แล้วมันเปลี่ยนสีไม่ได้หรอพี่ตีมีตั้งหลายสีนะ
คืนวาเลนไทน์อะเข้าใจได้อยู่แหละจริงๆ sub เหลือร้อยยี่สิบคนอะเฮ้ยรถเอ้ยสังเกตเพิ่งสังเกตว่ะโอ้เท่อะ
ไม่รู้อ่ะ
มาดูคอนโซลหน่อย เชี่ย โคตรมา
นี่แหละคันนี้รอบหน้าสี่ร้อยวิ่งสี่ร้อยอ่ะมึงลองขับดูเดเซิร์ฟ
โอ้โหโอ้โหแล้วไปถนนไปวิ่งไหนอะลุง
ลองขับดูเด
เธอพีพีเปล่า
เอ้ยพี่เอ็กขอโทษนะขอร้องหน่อย โอ้โหมันถนนพอหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้โห เหี้ยโอ้โห โอ้โหเอาเถอะ มึงพับไปดู Netflix กันได้เลยอ่ะโอ้โห โอ้โห โอ้โห มึง โอ้โห โอ้โห ไปดู Netflix ได้เลยอ่ะไอ้จริง โอ้โหนี่คือไม่ได้เติมคันเร่งเลยนะ โอ้โห นี่คือแบบผมไม่ได้กดแบบมันยูเลยอ่ะโอ้โหแต่ขับยากเลยเว้ย โอ้โหเนี่ยถนนวิ่งไหนพอวะเนี่ย โอ้โห โอ้โหแต่ขับยากเว้ยทุกคน โอ้โห โอ้ยโอ้โหอยากโอ้โหถ้าถึงแพทแบบนี้โคตรมันเลยนะเว้ย ผมอยากเล่นนะแพทแบบเนี้ยแพทแพทเนี้ยแพทที่รถมันใช้ความเร็วขนาดเนี้ยคือมันต้องใช้ฝีมือนะเว้ยเห็นอย่างเงี้ยมันไม่ได้ขับง่ายนะ โอ้โห โอ้โห เฮ้ยแต่มันขับง่ายว่ะมันก็ขับง่ายแหละ ขับแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ชินละ โอ้ โอ้โหคือไม่ต้องเหินแล้วแพทเนี้ยจริง คือไม่ต้องเล่นเหินแล้ว วัดกันโอ้โหทีเดียวพังเลยว่ะ โอ้โห โคตรแรง แรงจัด ก็อยากเล่นนะแพทแบบนี้แพทแบบวัดกันแบบนี้เลยอะแบบแรงๆนี้เลยอะ คิดสภาพดิตำรวจกับเราไล่กันสี่ร้อยอะ โอ้โห โอ้โหโอ้โทษครับโทษครับโทษครับเลขกระเป๋าเลขอะไรครับกระเป๋าเลขอะไรเอ่ยกระเป๋าเลขอะไรเอ่ย
อะไรพี่อะไรพี่อะไรพี่
อ๋อเยี่ยมเยี่ยม โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โอ้ย โหโคตรมันเลยวะ มันจัด โอ้ มันจัด โอ้โห โอ้โห ไปรวมกันไปรวมกัน เอาเหรออุ้ย โอ้แต่ถ้าใจร้อนมันก็มันก็พลาดเหมือนกันเอาจริงนะ รถพี่แต่เออคิดว่าซัดกันออกไฮเวย์ดิ ครับ ให้เขาไปก่อนเลยให้เขาไปก่อนเลย สักสามร้อยนะสามร้อยอ่ะน่าจะมันสองร้อยแปดสิบสามร้อย โอ้ แต่คันนี้คือมันไม่คือ คือแรงปลายไม่เท่าไหร่ดูเลย ศูนย์ถึงสองร้อยกี่วิอ่ะ สามวิ ศูนย์ถึงสองร้อยสามสิบประมาณสามวิ เอ้ยสองร้อยสามสิบแล้วอ่ะอัตราเร่งแม่งคือบ้าไปแล้ว โอ้โหหลุด map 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 เออ
หกล้านครับ
เออ
<coughs> ตัวที เดี๋ยววะ โอ้โหยังแม่ง
เอาเถอะ
ไอ้เซิร์ฟขับมาจอดตรงนี้เดิมเลยพี่พิงอยู่น้องชาย
เอา เอาเถอะพี่ ว่าต้องไปขับบนดาวอังคารอะไม่ก็ดาวนาแม็กอะ โคตรแรง
โอเค มาครับอย่ามาใกล้ครับนครบาลนครบาลครับตรงทับตี้หรือใครที่ต้องการประมูลครับผม บอกข่าวสารทีเดียวครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้านพิเศษกว่าหลังอื่นนะครับตรงที่ว่าเราจะ เริ่มประมูลแค่ราคา
เคลียร์ยังมี่
หนึ่งแสนเท่านั้น
ใช่แล้วครับเรียบร้อย
เรามีตังค์เท่าไหร่
หนึ่งแสนเท่านั้นถูกไหม บ้านหลังนี้โคตรคุ้ม
กางร่มให้ครับ
ถ้าจบที่หนึ่งแสนถือว่าคนนั้นเสียแค่แสนเดียว คิดดู ง่ายๆอย่างนี้เลยครับไปง่ายมาก บางท่านอาจจะจบแค่แสนเดียวนะครับปิด ขั้นต่ำหมื่นหนึ่งนะ อ่าไม่มีขีดจำกัดนะคุณจะบิดเท่าไหร่ก็ได้เรื่องของคุณนะครับแต่ผมเปิดแค่แสนเดียวถ้าจบได้ก็จบผมพูดตอนนี้ หลังนี้หลังพิเศษจริงนะครับหลังพิเศษจริงนะน่าจะเป็น อ่าเรียกได้ว่าอาจจะเป็นหลังที่ ใกล้ที่จะ เป็นล็อตสุดท้ายแล้ว เพราะว่าต้องไปทำบ้านเดี่ยวด้วยแล้วก็อพาร์ตเมนต์ให้กับประชาชนทั่วไปด้วยนะครับ อ่า
พี่เหนื่อยเหรอ
แก๊งก็น่าก็น่าจะรอรอไปอีกสักพักนะครับผม
พี่เหนื่อยวะฮัลโหล
รอนะ โอเคทุกท่านพร้อมแล้วนะครับ มีสองบ้านไม่ได้ครับผมไม่บ้านหลังเดียวเท่านั้นนะ ในวันนั้นพร้อมแล้วนะครับเตรียมเงินพร้อมแล้วนะครับเราจะเปิดประมูลบ้านหลังที่เท่าไหร่นะเจ็ดใช่ไหม บ้านหลังที่หกที่เจ็ดนั่นแหละครับถ้าพร้อมแล้วนับสามสองหนึ่ง เปิดประมูลครับผม
นครบาลหนึ่งล้านค่ะ
ดีกรีสองล้านครับ
เออ
นครบาลสามล้านค่ะ
ดีกรีสี่ล้านครับ
นครบาลห้าล้านค่ะ
ห้าล้านหนึ่งครับ
ห้าล้านสองค่ะ
ครับไม่ต้องนับครับผม
เฮ้ย
ห้าล้านสอง
เฮ้ยเขามาแล้วว่ะมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยนครบาลเขามา
ห้าล้านสอง
เลย มาเลยเว้ยมาเลยเว้ยนครบาลจะเอาเลยเว้ย
ห้าล้านสองครั้งที่สามสำหรับนครบาลครับผม
มาด้วย
นครบาลมาที่ห้าล้านสองครั้งที่สี่ครับผม
นครบาลเขาเอาเลยเว้ย
ขอแสดงความยินดีกับนครบาล บ้านหลังที่หกที่เจ็ด ในราคา ห้าจุดสอง ล้าน ครั้งที่ เพิ่มอีกสักหมื่นเดียวนี่ก็นำแล้วนะ ครั้งที่
มาเลยเว้ยมาเลยเว้ยนครบาลเขามาเลยเว้ย เอ้
ฮัลโหล
ห้า กูพุ่งเกินมึงช่วยไม่หยุดกูทีดิเปียพลครับ ยินดีด้วยครับสำหรับนครบาลครับห้าล้านครับ
มีบ้านแล้วเนี่ย
ครับแก๊งบีจี
เอ้ยได้นอนบ้านแล้วเว้ย
สีม่วงสีม่วงมะสีม่วงหรือสีฟ้าฟ้าเหรอ
เอ๊ะเลิกนอนวัดสักทีพวกเรา
เอ้ยหลังด้านแล้วกูนอนกระลาตั้งนาน
นครบาลได้แล้วว่ะ
ตอนนี้นครบาลพุ่งเกินมาหยุดมาหยุดกูดีอย่ามัวแต่น้ำไหลมามาหยุดนครบาลดีสิ เอ็ก เลขอะไร เอ็กเลขอะไรเลขสองครับสุดสวย บี จี แก๊ง บี จี นะครับครั้งหน้านะครับผม เดี๋ยวเราจะมีมาให้เร็วๆนี้นะครับส่วนครั้งนี้ก็เก็บตังค์ไปก่อนนะส่วนข้างหน้ามันจะถูก
แหวนก็แยกคนละแสนแล้ว
ถูกครับราคาเริ่มลดลงมาเห็นไหมห้าล้านเองข้างหน้าคงมีใครมาประมูลปิดอย่างพวกนี้ละ ได้มาถึงกินตัวนะคุณเกิน
พูดถึงแบงค์พันนะพวกมึงหมดแต่กูมีจะกี่ปีกูก็ไม่ตายมึงมาสยบกูที
กูแล้วไงตอนนี้กูอยู่กับ เอ็น เอ ประเด็จการกูไม่เอาเดี๋ยวกูจะหยุดมันเองไอ้ก้อนน้ำแบงค์เจ้าให้เขามาอยู่ในกางเกงบิดตามกูไม่ทันเลย
ดีๆด้วยครับ
แต่กูไม่
ตามใคร
ตามใจและกูก็ไม่รู้ว่าพวกเป็นใครทำไมกูต้องฟังทำไมต้องสนใจจะหยุดกูได้ไงมึงไม่ใช่
ไม่ใช่
ทำไมรถคันนี้นี่เสียงเพลงดีจังเลย
ธรรมดาครับแลมโบครับ
เรารักกัน
สุดๆจริงๆ
ยาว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 ยา
เข้าใจ
อย่าคิดที่จะขวางตอนที่